สะพานแห่งรัก แต่งโดย สีส้มชมอักษร ชายหนุ่มนอนหมดอาลัยตายอยากกับตัวเอง ตอนนี้มีเพียงฉัน ซึ่งเป็นพยาบาลคนเดียว ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนคุยกับเขาในโรงพยาบาล หลังจากที่เขาถูกนำตัวส่งมาเมื่อหกวันก่อน ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียหลักชนกับตอสะพาน ภรรยาเขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ส่วนเขาเพิ่งผ่าตัดเสร็จ มีกระดูกหักหลายแห่ง และยังต้องรอดูอาการทางสมองต่อไปอีกระยะ เขาบอกฉันว่า เธอจากไปแล้วไม่หวนมา เขารู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ อยากจะขอโทษ และอยากไปส่งเธอครั้งสุดท้าย แต่เขาไม่สามารถทำได้ เพราะเขาขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ ฉันไม่ค่อยเข้าใจที่หมายถึงไปส่งเธอครั้งสุดท้าย เขาสะอื้น พร้อมบอกกับฉันว่า คืนนี้ที่งานศพ เธอกำลังจะมีพิธีกงเต็ก ซึ่งเป็นพิธีส่งคนตายขึ้นสวรรค์ จะมีพระจีนมาสวดเกือบทั้งคืน ญาติพี่น้องจะร่วมพิธีตามขั้นตอน เพื่อส่งบุคคลอันเป็นที่รัก และพิธีสำคัญก็คือ พิธีกรรมการข้ามสะพานกงเต็ก เพื่อให้พระพาดวงวิญญาณไปสู่ยังดินแดนเขตสวรรค์ โดยทุกครั้งที่มีการข้ามสะพาน ลูกหลานทุกคนต้องโยนสตางค์ในอ่างน้ำ เสมือนหนึ่งว่าเป็นการซื้อทางให้กับคนตาย เขาบอกกับฉันว่า เขาไม่นึกว่าสะพานจะพากเธอไปถึงสองครั้ง